สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดสด ออกจากห้องส่งชั่วคราวภายในจังหวัดชลบุรี มื้อนี้ตรงกับวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมื้อนี้มาสายจักหน่อย ก็ขออนุญาต เปิดเพลงในรายการจักนิดนึงนะครับ
ลุงเกรียงไกรขวัญใจคนจน เข้าไปชนตรวจสอบด่านไทย ถ่ายทอดสดเว้าเล่าพูดไป เอฟซีเข้าใจทำไมเป็นด่านลอย ด่านลอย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 เกรียงไกรสอยด่านลอยด่านลอยเกรียงไกรสอยด่านลอยด่านลอย ด่านตรวจไทยใครก็พูดจา ถูกกล่าวหาว่าด่านอะไร เกรียงไกรขับจอดรถเดินไปเก็บกลวยไว้สงสัยเป็นด่านลอย ด่านลอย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 เกรียงไกรสอยด่านลอยด่านลอยเกรียงไกรสอยด่านลอยด่านลอย ถึงด่านตรวจตำรวจต้องตรวจกระดูกเกรียงไกรถกคอกฎหมายไทย
ข้อกฎหมายไง
เขียนไป
เขียนใบสั่งเซ็นแทนได้ไง
สั่งเซ็นแทนกันไง สอบสวนไม่ไป สงสัยเป็นด่านลอย ด่านลอยด่านลอยด่านลอย ด่านลอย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 เกรียงไกรสอยด่านลอยด่านลอย
ครับนี่นี่เปิดบ่เต็มเพลงเพราะว่ามันดึกแล้วเอาพอสมควร รายงานสถานการณ์คนที่ยังบ่ได้เบิ่งตอนกลางวัน สวัสดีครับพี่ชงครับ ก็ขอบคุณหลายๆทุกคนโดยเฉพาะพี่ชงเป็นห่วงหลายก็ยังอยู่รอดปลอดภัยแต่ว่าทั้งช่วงบ่ายๆมีข่าวที่บ่ดี นอกจากตัวผม สิโดน สิโดนสิโดนอ่า เขาเอิ้นโดนยังไง โดนนักเลงนะตัวเมียนะโดนพวกหน้าตัวเมียเมื่อนี้กะ ทางทนายเกิดผลแก้วเกิดกระโดนคันนี้ขนาดอยู่อยู่ที่สอนอนะอยู่ที่สอนอนะ เหตุเกิดอยู่ที่สอนอ อ้าวบ่เป็นอย่างนี้ค่อยมาเว้ากันถึงร่างสีพวกร่างสีอำมหิตทั้งหลาย นะ เข้าเสียวชนะได้ต้องความดีแล้วก็ต้องมีความอดทนแรงเสียดสีมันสูงผมบอกแล้ว หลังจากที่ไปท้ายรายการเมื่อเช้านี้ก็ไปเริ่มตั้งแต่เช้านะครับก็ไปเตรียมการ เรื่องด้านเอกสารต่างๆแล้วก็ไปท้ายรายการ รายการที่ท้ายมื้อนี้เป็นเรื่องของ ความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ด่านลอย บทสรุปสุดท้ายแล้วว่าด่านลอยมีได้หรือบ่มีได้สรุป สรุปฟังจากปากของท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจทั้งหลายครับพี่น้องที่เคารพ ถ้าท่านยังยังบ่ทราบว่าด่านลอยมีได้หรือบ่ได้ ผมว่าท่านอย่าเสี่ยงดีกว่านะให้ท่านเบิ่งรายการของช่องแปดหรือช่องยี่สิบเจ็ดนั่นแหละ จานดำเปิดเข้าไปช่องยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นช่องแปดนะครับ รายการเจาะประเด็นช่วงระหว่างเที่ยงสี่สิบเป็นต้นไป ส่วนวันเวลาที่ออกรายการนะสิเป็นบ่วันจันทร์กับวันอังคารสองมื้อนี้เดี๋ยวทางโปรดิวเซอร์เพิ่นจะแจ้งผมอีกทีนึงแต่ผมจะแจ้ง ท่านอีกทีนึงว่าสิออกเมื่อไหร่กันแน่แต่ว่า พลาดไม่ได้อะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวพันกับ ตำแหน่งหน้าที่ราชการเพราะว่าท่าน รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่นพูดไว้ชัดเจนว่าลักษณะตั้งด่านมีอยู่สามลักษณะ ถ้าถ้าแตกต่างจากนี้ตรงนี้ไปแสดงว่าตรงนั้นเป็นด่านที่บ่ถูกกฎหมาย เพิ่นเพิ่นหลีกเลี่ยงคำว่าใส่ด่านลอยแต่ว่าอยู่ในหนังสือของคณะกรรมการ ของกตชที่มีการประชุมกันเมื่อวันที่ประมาณวันเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบต้องไปเบิ่งอยู่ในรายการอีกทีนึงนะครับ กะระบุชัดเจนในคำว่าว่าไม่มีด่านลอยเพราะฉะนั้นคำว่าด่านลอยเนี่ยบ่เป็นพวกเขาขึ้นขึ้นมาเอง แม้ว่าสิบ่มีปรากฏอยู่ใน สามด่านคือจุดอ่าจุด อ่าด่านตรวจ จุดตรวจและก็จุดสกัดเนี่ยแล้วก็บ่มีคำว่าด่านลอยแต่ว่าอยู่ใน มติของที่ประชุมกตช ใส่คำว่าไม่มีด่านลอยเพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องตำรวจที่เคารพรักทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านที่ รับผิดชอบเกี่ยวกับการจราจรนะครับถ้าท่านจะไปตั้งด่าน ให้ท่านคิดให้ดีสักวันเด้อ ให้ท่านคิดให้ดีสักก่อนว่าถ้าตั้งด่านแล้วกรณีที่ท่านไปซุ่มจับ กรณีที่ท่านอยู่หลังเสาไฟฟ้าก็ดีหน้าเสาไฟฟ้าก็ดีหรืออยู่ตามหัวโค้งตามแยกไฟแดงต่างๆก็ดี ถ้าการตั้งด่านของพวกท่านว่าเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ท่านรองโฆษกพูดไว้ชัดเจนนะครับมีมาตรการการลงโทษจากเบาไปหาหนัก หรืออาจสิหนักเลยอันนั้นเป็นมาตรการของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ว่ามาตรการทั้งสังคมมาตรการทั้งที่พวกผมในภาคประชาชนที่ได้เฮ็ดแล้วก็ถือว่าชัดเจนครับมื้อนี้ว่าการตั้งด่านลักษณะด่านลอยเนี่ยหรือว่า จุดตรวจลอยอย่างที่ท่านรองธนาศักดิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคสี่ เพิ่นได้เว้าถึงในข้อ สี่จุดสองจุดแปด เว้าชัดเจนครับว่าการตั้งด่าน การตั้งจุดตรวจลอยเนี่ยต้องขอจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนั้นๆในภาคสี่สิบสองจังหวัดนะครับเป็นคือชัดเจนแล้วนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าที่ผ่านมา เอกสารชัดเจนมาตั้งโดนแล้วแต่ว่าบ่ได้ยินจากปากของผู้หลักผู้ใหญ่จักเทือเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกครับ ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกนะครับในมื้อนี้ใน รายการเจาะประเด็น เรื่องด่านลอยซึ่งท่านได้เขาโฟนอินเข้ามาในระหว่างที่ผมบันทึกเทปรายการอยู่ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดแบบที่เป็นไปเป็นมาจังไดก็ รอฟังข่าวเอาเด้อ แต่ว่าอยากเตือนไว้แต่ว่าอยากอยากเตือนไว้แต่ว่าบ่เชื่อของมันล่องกันได้ ล่องหนึ่งแต่ว่าในภาคประชาชนอย่างที่ผมบอกตอนนี้ผมมีกองทุนฟ้องร้องตำรวจที่ประพฤติมิชอบ กองทุนนี้กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้หยุดอยู่ว่าเป็นหยังแต่ว่ายังมีความจำเป็นที่ใส่เอาไว้นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงยังมีความจำเป็นที่ได้ใส่เพราะว่า เขาว่าด่านลอยเนี่ยหรือว่า ไอ้คนที่ตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดหรือไอ้พวกที่จับ เกี่ยวกับเรื่องกวดขันวินัยการจราจรเนี่ย เป็นการเฮ็ดที่บ่ถูกต้อง ตามระเบียบแนวทางการตั้งด่านอยู่แล้วครับไอ้ตรงนี้แหละครับภาคประชาชนพอดีได้ศึกษากับทางทนายแล้วก็ปรากฏว่าสินำเรื่องนี้เข้าสู่ศาลคดีอาญาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ สามารถฟ้องร้องเองได้แหละครับ บางสิ่งบางอย่างผมบอกเลยว่าผมก็บ่ได้รู้มาผมก็คอยศึกษาไปผมรู้ ผมก็เอามาเว้าสู่ฟังว่าแนวทางเส้นทางที่เข้าไปสู่กระบวนการนั้นจังไดท่านสิมาโอดโอยบ่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นระเบียบของพวกท่านเองเวลาพวกผมฟ้องร้องพวกท่านท่านสิมาโอดโอยพวกผมบ่ได้ แสดงว่าท่านยอมรับ เพราะว่า เหตุเกิดจากพวกท่านถ้าพวกท่านบ่ไปตั้งด่านลอยบ่ไปบ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็บ่มีผู้ใดไปต่อแย่กับพวกท่านหรอกเข้าใจพวกท่านดี เข้าใจพวกท่านดี นะครับ แต่ในเมื่อพวกท่านสมัครใจที่สิเข้ามาสู่เวทีนี้แล้ว ก็ก็ต้องยอมรับผลของกรรมนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ กามุนาวัตติโลโกบ่เก่งในเรื่องธรรมะดอกแต่ว่าพ่อเว้าได้ปูปูปาปา ก็เว้าไปตามจะ คู่พักลักจำกับผู้ใหญ่เว้าบ้างนี่ก็เว้าไปอย่างสั้นนะเพียงแต่ว่าเอาละ ข้อชัดเจน หลายคนอาจจะดูถูกดูแคลนคำว่าด่านลอยมันอวสานด่านลอยอีหลีบ่ ผมบ่มั่นใจว่าคำว่าอวสานด่านลอยอีหลีบ่มั่นใจแต่ว่ามื้อนี้มั่นใจละครับ ก็อยากลองเบิ่งครับมื้อนี้หลังจากที่ บันทึกเทป รายการเจาะประเด็นเรียบร้อยแล้วครับขับรถมาตะเวนอยู่ในด่านตะเวนอยู่ในจังหวัดชลบุรีผมบ่ได้พ้อ บ่เจอจากด่านนะครับบ่มี ก็อยากพ้อคือกันแล้วผมก็สิบ่ถ่ายทอดสดผมสิถ่ายทอดสดสด ต่อเมื่อผมสิไปเจอด่านเท่านั้น ก็แจ้งพิกัดมาทั้งไล่ผมแล้วกัน ผมยังอยู่ชลบุรีอีกหลายมือครับบ่บอกว่าจักมือยังอยู่ชลบุรีอีกหลายมือสิไปทางพัทยาสิไปทาง เครือสหพัฒน์ อันนี้บอกก้าวเล่าแจ้งกันไปเนาะ คือผมก็อยากเฮ็ดเป็นกรณีตัวอย่างอยากเอาชลบุรีเราเป็นโมเดลครับ เพราะว่าชลบุรีนี่เป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นเมืองที่มีการเป็นเมืองที่มีผู้คนสัญจรไปมาหลายที่สุดแล้วกระดานเนี่ยนะ ตั้งแบบว่า ตั้งแบบเอียงอะแบบท้าทายมากโดยเฉพาะที่อยู่ที่เขาเอิ้นศาลาเฉลิมไทยบอกหรือว่าเฉลิมไทยไอ้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวผมสิแอบไปเบิ่งบ่บอกว่าสิไปเวลาไหนแต่ว่าสิแอบไปเบิ่ง สิแอบไปเบิ่ง ก็อยากรู้คือกันแล้วว่าผู้ใดสิคิวก็กัน ท่านท่านคิดว่ามันเป็นหน้าที่มันเป็นงานที่ท่านปฏิบัติท่านเฮ็ดไปเลยท่านไม่ต้องมาเก่งผมไม่มีอำนาจวาสนาอีหยังผมมีมีแต่เพียง จิตใจที่ผมที่เข้าไป เข้าไปตรวจสอบเข้าไปเบิ้งแล้วก็ไม่ได้ไป รบกวนการทำงานของท่านต่างคนต่างเฮ็ดหน้าที่ไปท่านปฏิบัติหน้าที่ไป ส่วนผมกับในฐานะภาคประชาชนกับเฮ็ดหน้าที่พลเมืองไป ทุกคนมีหน้าที่ต้องเฮ็ดทุกคนมีหน้าที่ต้องทำเพียงว่าหน้าที่ไผหน้าที่มัน ผมก็ไม่ได้ไปล่วงเกินที่ยังพวกท่านนะเอาก็เป็นอันสรุปเป็นอันที่รู้กันนะว่า ของมันล่องกันได้ ลองเบิ่งว่ามันสิจบสวยหรือจบบ่สวยลองเบิ่งของมันลองกันได้ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีในประวัติศาสตร์คนแรกของประเทศไทย ที่ตั้งด่านลอยแล้วที่เข้าสู่ศาลคดีอาญา ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบลองเบิ่ง ประเดิม มีเฮครับเดี๋ยวก็มีเฮ เว้าถึงเรื่องด่านลอยเว้าถึงเรื่องตำรวจเมื่อนี้ เห็นแล้วสมเพช ดาบตำรวจเอกพงศ์กุมภวาปี พอดีไปได้ไอดีไลน์ของผมมา มาขอเป็นเพื่อนผม ว่า คือถ้าถ้าเป็นผมสิผมสิเกิดมีความ มีความละอายนะแต่ผมบอกไปแล้ว ผมไม่ต้องการเป็นเพื่อนกับเขาอะครับก็ไม่ต้องการมาเป็นเพื่อนกับผมหรอกแต่ว่าผมสิพยายามเองผมบอกแล้วแต่ว่าในการสิพยายามดาบตำรวจเอกพงศ์กุมภาวะปีเนี่ย ผมสิไปกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิผมมาไปสถานีตำรวจ ผมจะไปถามถึงผู้หลักผมจะไปถามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาระดับสูง ของดาบตำรวจเอกพงศ์กุมภาวะปี ผมจะไปถามเขาว่าจุนจ้านผมจะไปถามเขาว่าสาระแน่ผมจะไปถามเขาว่า ไร้สาระในมุมมองของ ดาบตำรวจเอกพงศ์เนี่ย ที่ไปถามผู้บังคับบัญชาเขา เพราะว่ากับพ่อแน่ว่าคนยศแค่จาแค่ดาบ ที่ได้กล้าบอกกล้าจาคำใหญ่ขนาดนี้เป็นไปไม่ได้ เอาเป็นว่าผมก็เชื่อแล้วกันนะ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อยากล่องของ ก็ก็บอกแล้วว่าของมันล่องกันได้ นะสิได้รู้ว่าเออ ตำรวจเพิ่นอยากเห็นหยังเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นบ่มีระเบียบเพิ่นบ่มีไว้ในเพิ่นบ่มีประมุขจริยธรรมอิหยังก็สิได้รู้ไงครับ คนอื่นก็สิได้รู้นำ หลายคนแสดงความเป็นห่วงพี่ช่องแสดงความเป็นห่วงหลายคนแสดงความเป็นห่วงมาเป็นเป็นห่วงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินผมบอกว่าพี่ช่องครับ พี่น้องครับ ทุกคนน่ะเกิดมาตายนำกันหมด แต่ว่าจะสิตายแบบไหนตายเท่าตายแก่ตายด้วยอุบัติเหตุตายด้วยฆาตกรรม ตายเพราะว่าเท่าตาย หรืออยู่ในวัยชราตาย ตามตาตายตามกาลเวลากันก็สุดแท้แต่แต่ว่าเมื่อคนเกิดมาเราตายก็ไม่ต้องไปห่วงหรอกครับว่าที่ตายยังไงก็ตายคือเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่า ในการมาตรวจสอบเรื่องเราเนี่ยนะครับผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าแรงเสียดทานมันสูง แต่ว่าหาในให้เฮ็ดให้ผมได้ท้อแท้บ่ได้บ่เคยท้อแท้แล้วก็แล้วก็บ่เคยย่าน บางเทื่อก็ไปผู้เดียวบางเทื่อก็ไปสองคนบางเทื่อก็ไปสามคน คำว่าแรงเสียดทานมันสูง เนี่ยมันก็เริ่มปรากฏถามว่าผมย่านไหมผมไม่ย่านที่ไปย่านทัศแตกอย่างเรื่องเรื่องเล่านี่ ถ้าตัวผมย่านที่ไม่เห็นให้ผมย่านที่ไม่เห็นให้ผมหวาดกลัวเกรงกลัว หัวหดเป็นเต้าในกระดองผมไม่ได้ ไม่ได้ ผมนี่แหละของแท้ที่บอกให้ แล้วก็บอกว่าไม่เคยเห็นว่าไม่เคยสิ่งที่ไอ้ซ้ำเนี่ยนะ ใครใครเป็นแผลเนี่ยมันอยู่แถว แถวใดอะ แถวตีนยังไก่หัวใจอีกเยอะ มันตัดนิ้วก้อยตัดหัวโปรตีนออกข้างนึงก็ยังย่างได้สบายยังใส่รองเท้าได้สบายเพราะฉะนั้น บลาค่ายเครื่องอ่ะ ใช้คำว่าบลาค่ายเครื่องผิวอ่ะ แต่ขณะเดียวกันนะครับ ผมอยากบอก ไอ้คนที่พวกคิดซัวๆพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยนะไอ้พวกคิดซัวๆเนี่ยนะ มีแต่ผมสิเฮ็ดเนี่ยแหละผมเฮ็ดแบบเข้มข้นขึ้นมา เท่าว่ากดดันให้ผมเฮ็ด เท่ากับกลุ่มเรานั่นน่ะ กดดันผมให้ผมเฮ็ดงานอย่างเข้มข้นตรวจสอบอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้น แทนที่สิผมสิเฮ็ดแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือเฮ็ดตามตามสภาพความพร้อมของผม เอาละเมื่อเมื่อเมื่อท่านเฮ็ดแม่งสิแล้วว่าเป็นหยังผมก็จะเฮ็ดแบบเข้มข้นของผมยิ่งเข้มขึ้นไป กองทุนตรงนี้มันจะได้เติบโตขึ้นไป เอาไว้สำรองใจอยู่ตรงนี้ล่ะ มึงอย่าจื้อมันนี่ ผมก็อยากรู้ขึ้นกันละ ว่าเวลา ไปตรวจสอบพ่อ แล้วก็ไปดำเนินคดี อยากรู้ว่านายคนไหนมันสิมาติดคุกติดตารางแทนนายคนไหนมันสิได้มาดูแลหลังจากถูกไล่ออกจากราชการแล้ว ก็อยากรู้คือกันน่ะ หลายคนบอกว่าอย่าไปเชื่อไม่ต้องเชื่อผมดอกแต่ว่าให้เชื่อหนังสือของกตชเวลาไปฟ้องร้อง เวลาไปฟ้องร้องนะสิบอกให้เวลาไปฟ้องร้องต่อศาลคดีอาญาและศาลอาญาและคดีศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ย ผมก็สิเอาอ้างมติกตชตรงนี้ล่ะ นี่เป็นเอกสารราชการ นี่เป็นระเบียบแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการว่าด้วยการตั้งด่าน ตั้งจุดตรวจจุดสกัดด่านตรวจ มันต้องเป็นไปอย่างนี้ไอ้ที่พวกท่านไปตั้งลับๆล่อๆตั้งอยู่หัวโค้งตั้งอยู่เสาไฟแดง ก็หากฎหมายมารองรับเอาไว้แล้วกัน กฎหมายตัวใดที่เอื้อประโยชน์หรือว่าเอื้ออำนวยให้พวกท่านว่าสามารถเฮ็ดได้ก็หามา อันไหนมันสิใหญ่ก็มติกตชก็ให้มันรู้ไป ก็อยากรู้ว่าหลังจากที่เกิดเหตุเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยุติธรรมแล้วผู้ใดสิไปประกันตัวผู้ใดสิไปดูแลครอบครัวอยากเบิ่งอยากรู้คือกัน อย่าลืมว่าศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้เขาถึงกระบวนการยุติธรรม ผมบ่รับ อดีตตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการกรณีนี้บ่ต้องไปร้องเรียนผมเพราะว่าผมเป็นผู้เฮ็ดให้ออกเอง บ่ต้องไปดิ้นรนไปหาผมบ่รับ ประกาศไว้ก่อนแล้วบ่รับคนเรานี่ ตายแล้วมันแบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่ผมสิหมดอ่ะพอดีพอดีตอนนี้ผมพ่วง พ่วงแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ผมใส่ อ่า กล้อง YouTube ก็ยังเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าแบตเตอรี่กล้องสิอ้าวแบตเตอรี่กล้องสิหมดนะครับขออภัยนะเดี๋ยวถ้ากล้องแบตเตอรี่หมดแล้วผมก็สิดับเพราะว่าตัวนี้ผมผมใส่เน็ตของโรงแรมปรากฏว่าอ่า Wi-Fi ของโรงแรมเนี่ยเขาได้แค่กล้องโน้ตบุ๊กผมยังเขาบ่ได้พอดีผมรีบเขามา กะกะจะขออภัยถ้าถ้ากล้องตัวนี้ผมดับไปถ้าผมถอดออกตัวนี้ YouTube การถ่ายทอดสดทาง YouTube ผมสิสิเกิดความเสียหายทันที กะสิดับไปคือกันก็บ่เป็นหยังเอาเอาเท่าที่เอาได้ถ้า แบตเตอรี่หมดถ้าดับก็คือดับ นะที่ใช้เวลาสั้นๆสรุปสั้นๆอีกนิดเดียว หลายคนเฝ้ารอโอกาสนี้มาหลายคนเฝ้ารอผู้นำที่สินำแสงสว่างมาสู่ ภาคประชาชน แม้ที่ว่าหนทางสิลิบหลีตอนนี้ไม่ได้ลิบหลีแล้วครับตอนนี้แสงสว่างเปิดซ้ำตะเกียงเจ้าพายุเมื่อก่อนนี่เป็นเพียงแค่แค่เปลวเทียน ล้อมร่วมขึ้นมาแล้วตอนนี้เป็นตะเกียงเจ้าพายุ สังคมของประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายจราจรนี่มืดมนอนธการมันมาพอสมควรแล้ว ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาเนี่ยนะครับ สิมาล้อมร่วมกัน เป็นอันนึงอันเดียวกัน คำว่าเป็นอันนึงอันเดียวกันก็คือท่านใดที่ไปเจอด่าน ลักษณะดังกล่าวนั่นให้ท่านส่งคลิปมาให้ผมท่านก็ต้องหวังผมคนเดียวดอก ตัวผมคนเดียวนะ เหตุงานทั้งประเทศมันเป็นไปบ่ได้ มันก็เฮ็ดได้ตามสภาพ เพราะฉะนั้นให้พวกท่านนั่นแหละที่ไปเจอไปยังมาผมขอเป็นคลิปแล้วกัน ถ้าเป็นคลิปอะไรค่อยค่อยมาเป็นภาพนิ่งภาพนิ่งเป็นทางเลือกสุดท้ายแต่ว่าอยากได้คลิปล่ะครับเขียนมาเหตุเกิดวันที่เท่านี้ยุยุนี่ตรงนี้ตรงนี้มีไล่ซื้อตำรวจคนไหนแน่สอนอไหนสพไหนเขียนมาให้มันเรียบร้อยหรือว่าบอกอยู่ในคลิปให้มันเรียบร้อย มันไม่ต้องไปตามหายาก การเหตุงานมันก็สิสะดวกขึ้นการฟ้องร้องมันก็สิง่ายขึ้น ผมบอกแล้วว่ากองทุน ฟ้องร้องตำรวจที่ประพฤติไม่ชอบเนี่ยเข้ามาซอยขัดตำรวจเร็ว เพราะว่าร่อง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่นประกาศเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นพูดชัดเจนนะครับว่าบ่มีบ่มี เพราะฉะนั้นในเมื่อบ่มีเขาต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าอ้าวถ้ามันยังมีมันจะเกิดอีหยังขึ้นนี่แหละครับ มื้อนี้ใช้เวลาสั้นๆเพราะว่าแบตเตอรี่มันสิหมด ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทั้งพัทยา ถ้ามีโอกาสมื้ออื่นสิพยายามผู้ใหญ่ใจดี บ่บอกว่าผู้ใดล่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง เพิ่นเรียนเรียนเชิญผมก็สิไป แต่ว่าบ่เปิดเผยหน้าบ่เปิดเผยตัวครับเป็นการเป็น คือมีผู้หลักผู้ใหญ่จำนวนมากอ๋อต้องขอบคุณขอบคุณอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ครับ อ่าแบตเตอรี่หมดเหลืออยู่ยี่สิบอาจารย์ใหญ่ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ใหญ่เป็นอย่างสูงที่ผมบ่เอ่ยชื่อเพิ่นละที่เพิ่นให้ความกรุณา ให้คำตักเตือนให้คำติชมคำแนะนำดีๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อหยังครับเพื่อสังคมที่ดีไปข้างหน้าแม้ว่าเพิ่นสิเกษียณอายุราชการไปแล้ว เพิ่นก็ยังให้ความห่วงใยต่อองค์กรต่อภาคประชาชน อันใดถูกเพิ่นก็ว่าถูกให้คำแนะนำไปอันไหนผิดเพิ่นก็ว่าพยายามสิบอกว่าอันนั้นผิดเด้อปรับปรุงตัวใหม่ นะจะสร้างความเดือดร้อนให้ภาคประชาชนอีกต่อไปเลยอันไหนปรับได้ก็ปรับดีครับผู้หลักผู้ใหญ่ในในบ้านเมืองเป็นห่วงใยบ้านเมืองกันยังมีอีกจำนวนมากมายเพิ่นบ่กล้าอ่าบ่แม่นเพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัว นะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆ รวมถึงส่วนอื่นๆส่วนอื่นๆคือกัน อ่ะก็สุดท้ายนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางท่านทนายเกิดผลแก้วเกิดนะ อ่าเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะอ่าเรื่องเล็กน้อย อ่ะเฮาจะไปท้อเฮาท้อเพราะใดเพราะเป็นผู้นำ เป็นผู้นำนี่สิแดสิแสดงความท้อแท้ ออกมาให้เห็นบ่ได้ครับ ไม่สิเจ็บปวดขนาดใด เขาว่าเป็นผู้นำเนี่ย นะต้องกำกลืนฝืนทน เขาสิแสดงความอ่อนแอมาให้ พรรคพวกเขาเห็นบ่ได้ เพราะฉะนั้น ต้องเป็นกำลังใจให้กันและกัน ผมก็เช่นกันครับยังสู้ได้สบายมาก บ่มีหยังสิบั่นทอนให้บอกว่านี่แหละ สังคมเลวเพราะหยังครับคนดีท้อแท้แต่ว่าพวกผมบ่ท้อแท้ สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้แต่ว่าพวกผมบ่ท้อแท้ ยังจะเป็นผู้นำที่เข้มแข็งต่อไป ยังสิเอาตำรวจเลวออกจากราชการอีกจำนวนมากมายกายกอง ฝากถึงพนักงานสอบสวนที่ออกใบสั่งทางไปรษณีย์ ฝากถึงใบสั่งทางไปรษณีย์กรณีขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดถึงค่าปรับมาแล้วไปศึกษาข้อกฎหมายให้ดี ไปศึกษาข้อกฎหมายให้ดีคันว่าแม่นจะไปปรับเขาเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด ถ้าปรับแล้ว เรื่องเล่าถึงศาลแล้วนะบ่มีผู้ใดซอยพวกท่านได้ดอกเพราะว่าความผิดมันสำเร็จแล้ว มื้อเช้าพ้อกันไหมสุดท้ายนี้ขอได้รับความขอบคุณครับจากกับผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้เปิดเพลงนะครับมื้อนี้